สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแซบอีกแล้วครับพี่น้องแซบอีกแล้วมื้อนี้ครับมาพี่น้องมา มื้อนี้ครับในต้มเครื่องในครับต้มใส่ครับ อันนี้หมก หัวปีพี่น้องโอ้ย หมกหัวปีบางซี่หมกหัวปีวันนี้ได้กินโดนพี่น้องใส่วุ้นเส้น อืม แซ่บครับพี่น้องอืม สามสิบกีบพี่น้องอืมเจียว ใส่เพียใส่ดีขมๆครับ อืม มาพี่น้อง เปิดพับไม่ให้พี่น้องกินเขาแรกมันพี่น้องเนอะ อืม ขอโทษขอให้พี่น้องเสียงรถรุนวันรุนวัน บะกินนกกินพี่น้องขมขม อืม ใส่น้ำต้มขี้เพียพี่น้องอืม แซ่บครับครับ อืม แล้วครับพี่น้อง โอ้ยบริหารมาสับพี่น้อง เป็นยังไงน้องมันเนี่ย อืม เหนียวพี่น้องจังมา พยายามกรึบๆอยู่ครับ อืม สวดดูพี่น้อง อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องอืม รุ่นนี้มัน หัวใหญ่แล้วโตตัวหน่อยพี่น้องพอดี อือหือ อืมพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปแล้วพี่น้องเบิ้งอยู่ในจังหวัดใดพี่น้องฝากคอมเมนต์นะครับเพราะว่าในประเทศ นอกประเทศครับเหนือใต้ออกตกอีสานมาเน่าแล้วพี่น้องครับฝากทุกคนนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง อืม หอม ขอตกเข้าไปนะพี่น้องอยากมือจังหน่อยครับพี่น้อง ไฟที่เคยเนี่ยไฟขาดมือที่สองพี่น้อง อืม จัดมาสามสิบกี่ผมใส่พี่น้อง อืม อืม บ่คักไปเลยพี่น้อง โอ้เหนียวพี่น้องบ่ได้ เดี๋ยวนี้แซ่บพี่น้องโอ้หมก หมกหัวปี หมกไก่ใส่หัวปีครับ โอ้ เหนียวขนาดพี่น้อง อืม หมกหัวปีนี่แซ่บครับพี่น้อง แซ่บมะเขืออ่อนๆครับ อืมคำสุดท้ายพี่น้องเออ ทำยังไงครับ อืม โอ้ดูพี่น้อง เขากับบัดพอดี อืม โอ้พ่อพี่น้องสำนีเนาะครับน้องพี่น้องวันนี้จะได้เบิ่มกินแซ่บด้วยพี่น้องครับ ก็ต้อง ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องทุกคนนะครับ ทูที่บ่กินงัวได้ครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยครับสำหรับกริยาท่าทางในการกิน ถ้าบ่สุภาพประการนะครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องไว้ตัวนี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ